นะครับผม ก็เครื่องตัดหญ้า ได้ทำงานหนักกลับมาใช้อีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน วันนี้จะไปเซอร์ไพรส์ช่างนัดกับช่างโจกันนะครับผม วันนี้ service เครื่องตัดหญ้านะครับตอนนี้เรามี ทำการ service เครื่องตัดหญ้านะครับผม ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับผมจะเริ่มต้นที่ประมาณ300 บาทนะครับผม เดี๋ยวรอช่างนัดสักครู่นะครับผม นี่ช่างโจอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวพูดคุยกับช่างโจนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ มาดูของ ผ่านหน้าเว็บก่อนนะครับผม ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ ดีวอลลด 3% ครับผม แล้วก็อันนี้ครับคาเชอร์ครับ ลด 5% นะครับสำหรับเดือนนี้นะ สนใจตัวไหนสอบถามได้ครับผม เรามีทั้ง power tool และ hand tool นะครับ เยอะมากเลยครับ ผมดีวอล ลด 3% นะครับผมในนี้ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผม นี่ครับนี่ครับผม วีล่าครับผม ล้างสต็อกนะครับผม เนี่ยครับผม
อืม
ชุดไขควง
เขาใช้เอาสาวมันนะเนี่ย
สวัสดีครับมาพบกับช่างนัดมาเรียบร้อยนะครับผมวันนี้มา service ในส่วนของ GX 435 นะครับผม
เอาสวัสดีครับก่อนพี่นาทุกท่านนะครับ
นี่เลยยกกันมาสดๆนะครับไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับผม ตัวนี้เครื่องเป็นอะไรครับช่างนัท
ตัวนี้น้ำมันเยิ้มครับผม เขาแจ้งมาน้ำมันเยิ้มครับ
เยิ้มส่วนไหนครับผม
ต้องตรวจเช็คก่อนครับผมยังไม่ทราบว่ามันออกจากส่วนไหนส่วนฝา ส่วนแข้งหรือว่าส่วนไหนครับเช็คก่อน
อ๋อ เยิ้มส่วนเครื่องนะครับผมอ๋อผมนึกว่าเยิ้มตรงหัวเกียร์นะครับผมไม่มีน้ำมันนะครับตรงหัวเกียร์
ครับ หัวเกียร์จะเป็นจาระบีครับ
ตอนนี้อะไรดีพี่ เข้าหัวเชือกไหน ไม่หมายถึงว่า คือ พูดถึงบอลลูน ของที่เราบอก สามารถใช้ครับคือยังใช้ได้ไหมเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ครับแล้ววันนั้นผมก็ไปตาม ร้านไทย บอกว่า เขียนได้แค่2 ทุ่มเท่านั้น จริงๆแปลกเราไม่รู้ แล้วผมจะแล้วเขาให้เขียนมาบอกว่า เครื่องนี้ใช้2 ทุ่มแล้ว จะได้เชื่อไหมให้สิ่งเยี่ยมให้สิ่งประเทศ ผมมีช่างไฟเข้ามาด้วยเดือนหนึ่ง เพราะว่าส่วนนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นโทร เรา ล็อก เชื่อมใช่
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆท่านพี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับผม มาพบกับช่างนัทคนเดิมนะครับผมเครื่องตัดหญ้าอีกแล้วนะครับผมวันนี้
คนดีมีคนเดิม
ใช่ครับ มีพี่คนนึง
ว่าจะออก ได้ให้กันทุกวัน บางก็เปิด ขอสายชาร์จต่อนะครับ
สวัสดีครับคุณ อดิศร ใช่ไหมครับผมปั๊มลมพูม่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับพี่ดูเป็นซีรีส์ไหนครับผมเริ่มตั้งแต่ตัวปั๊มลมโรตารี่นะครับผมเช่นมีในส่วนของตัว25 ลิตร 50 ลิตร ตัว oil free นะครับมีอยู่2ซีรีส์ก็คือซีรีส์ H และ Forge นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปั๊มลมสายพานปั๊มลมสกรูเราก็มีขายนะครับผม พี่
ขอบคุณ
สนใจเป็นตัวรุ่นไหนครับผม ระบบไหนเอ่ย สอบถามมาได้เลยนะครับผม
คือ ผมถามทาง แต่ผมมาผมถามว่าไอ้49ใส่กับ48ได้ไหมเขาบอกว่าใส่ได้ แล้วทีเนี้ยผมเอาไปถามแค่เสีย เขาบอกว่าใส่ไม่ได้ 48
โรตารี่นะครับตอนนี้โรตารี่มีอยู่
ให้มันแตก
2 ซีรีส์นะครับมีในส่วนของ CX
ต้องเชื่อ ไม่เชื่อทางไหน
2525 ก็คือตัว 25 ลิตรนะครับผมแล้วก็ XM นะครับผม 25 ลิตรและ 50 ลิตรนะครับผมตัว CX จะเป็นตัว 2 แรงนะครับผมและตัว XM จะเป็นตัว 3 แรงนะครับผมพี่ดูเป็นตัวไหนครับ ในส่วนของตัวโมเดล CX 2525 นะครับผมตัว 25 ลิตร
เท่ากันพี่แตก
อยู่ 2 แรงครึ่งนะครับขออภัยนะครับผมราคา 4,450 บาท
นะครับผม body เข้ากันครับ48กับ419
และในส่วนของ
ก็เป็น
โมเดล XM นะครับผม XM 2525 คือถัง
นะพี่
25 ลิตรนะครับผม
ใช่
อยู่ที่ราคา
แล้วก็ 49 ผมก็มีแค่
4,890 นะครับผมและก็ในส่วนของตัว 50 ลิตรนะครับผมอยู่ที่ 6,450 บาทนะครับผม โมเดล ในส่วนของ XM นะครับจะเป็นโมเดล มอเตอร์ที่มีกำลัง 3 แรงนะครับผมตัว CX นะครับ 2 แรงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ช่างนั้นกำลังแกะในส่วนของถังน้ำมันแล้วนะครับผม เดี๋ยวขยับให้พี่ๆเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
แต่ผมเนี่ยผมก็เพิ่งเคยแตกเลยคือเช็ค ก็เช็คหลายๆที่ละไม่มี part มี part ตัวนี้มาเลย แล้วก็เรา
โอเค
มาอยู่เขาบอกว่าไม่ได้
ช่างนัดวิธีฉายได้แล้วนะครับผม
เจอแล้วนะครับผมเจอแล้ว
แล้ว ไอ้จุดกรุงเทพเขาบอกว่า ได้ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อทางไหนผมเลยโทรหาพี่
ตรงนี้คร่าวๆดูนะครับสายน้ำมันจากนะครับผม จากใต้นะครับมาถึงตรงฝานะครับ แตกนะครับผม แกะให้พี่ๆนะดูกันนะ
ตัวสายน้ำมันใต้เครื่องนะครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
ตัวนี้ของเขากรอบมากเลยนะครับ กรอบมากๆค่อยๆโอ้โห
กรอบเหมือนเล่เลยไหมครับผม
ดีกว่าปันๆนะครับ กรอบๆจริงๆ
ปันปันที่เป็นนักแสดงเหรอครับ
อ๋อขนมครับขนม
อ๋อขนมนะครับผม
งานแบบนี้ครับผม อยากรู้ว่ากรอบตรงไหนน้ำมันออกตรงไหนครับผมดูตรงนี้ ขออนุญาตไปชูเช็ดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับพี่ จะมีรอยแตกอยู่รอยฉีกอยู่ตรงนี้
อ๋อครับผม
ครับรอยฉีกอยู่ ตรงนี้นะ รอยฉีก ครับผมเนี่ยรอยฉีก ข้าง
ตัวเครื่องตัดหญ้าตัวไหนนะครับที่มีอายุการใช้งานที่นานนะครับแนะนำให้เอาเครื่องเข้ามาตรวจเช็คกับช่างนัดก่อนได้เลยนะครับผม
นะครับ
นี่ตอนนี้เป็นตัวสายน้ำมันที่ดูดน้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยง ชุดหัวนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้พี่เลยนะครับผม
โอเคกรณีสั่งอะไรนะครับรอ 4-5 วันนะครับผมไม่รวมเสาร์อาทิตย์ครับคร่าวๆประมาณ1 อาทิตย์นะครับผมรออะไร
ช่างนัดครับผมสอบถาม ในส่วนของค่าบริการ ตรวจเช็คเครื่องน้ำมันหน่อยครับผม
ค่าบริการเริ่มต้นอยู่ที่200ค่าตรวจเช็คกรณีที่ตรวจเช็คแล้วลูกค้าไม่ซ่อมนะครับ ค่าตรวจเช็ค200กรณีถ้าซ่อม
กรณียกเลิกซ่อมนะครับผม
ครับผมถ้าซ่อมจะ300 บาทนะครับผม ประมาณนี้ของเครื่องน้ำมัน
ครับผม
ครับ แล้วก็ รออะไรมาอย่างเดียวณตอนนี้นะครับตรวจเช็คไปก่อน
สำหรับเครื่องน้ำมันดูแลรักษายากไหมครับช่างนัด
ก็
มีการดูแลรักษาแบบยังไงบ้างครับผม
ยากอยู่นะครับ
มีช่างมีพี่ๆเขาสอบถามเข้ามา
อันดับแรกนะครับอย่าเอาน้ำมันทิ้งไว้ในคาบู ง่ายๆเลย ครับผมก็คือใช้งานเสร็จก็ เทน้ำมันเก็บไว้ก็ได้หรือ สตาร์ทปล่อยให้ดับไปก็ได้ครับผมตัวนี้จะไล่น้ำมันออกจากคาบูเพื่อ ลดการสึกกร่อนของคาบูนะครับ ประมาณนี้กรณีทิ้งไว้นานต้องเช็คดูว่าตรงไหนตันหรือเปล่าบางทีจูนไม่ลงเครื่องไม่ติดเดินสะดุดอย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้ของคาบูเขาจะละเอียดมาก
ครับผมและในส่วนน้ำมันเครื่องล่ะครับช่างนัด
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง20 ชั่วโมงครับผมถ่ายแล้วก็หลังจากนั้นก็เช็คดูว่าถ้าดำก็ถ่ายทิ้งเลย น้ำมันเครื่องจะใช้อยู่ประมาณที่ 0.2 ประมาณบวกลบนะครับของเครื่องน้ำมัน ตั้งแต่เครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อก็คือเราได้เครื่องมา run-in 20 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ต้องถ่ายน้ำมันทิ้งนะครับผมแล้วก็เติมใหม่นะครับผม
ครับถ่ายทิ้งเลย
แล้วการอัดจระบีหัวล่ะครับช่างนัท
ตัวนี้นะครับผม ทางโรงงานเขาอัดมาให้อยู่แล้วครับเราไม่ต้องอัดนะครับในส่วนของตัวก้านนี่กรณีที่ลูกค้าซื้อเครื่องหน้าร้านไปนะครับผมทางเราจะ
อ่า อ๋อครับ
ทาจระบีข้างในก้านให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
ทางก้านเขาขนส่งสินค้ามาทางเรือน่าจะ จระบีละลายนะครับหรือว่าแห้งประมาณนี้นะครับผม หรือว่าลูกค้าใช้งานนานๆก้านเกิดอาการสั่นลูกค้าก็ถอดแกนออกมาดูนะครับว่าในส่วนของในตัวก้านนะครับผมมีเสียดสีกับตัวบูท
อ๋อ
หรือเปล่าครับผมถ้าสมมติบูทเสียตัวหนึ่ง
อืม
ลูกค้าต้องเปลี่ยนทั้งชุด ชุดหนึ่งประมาณ ชุดบูทของเราต้องเลือกอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าจะใช้ตัวธรรมดาหรือว่าทองเหลือง ครับผม
ตัวธรรมดากับทองเหลืองต่างกันยังไงครับช่างนัทมีคอมเมนต์มา
ตัวทองเหลืองเขาจะทนกว่าธรรมดาครับผมทนความร้อนได้ดี
ตัวธรรมดาเป็นวัสดุไหนครับ
เป็นเหล็กครับผมธรรมดา
อ๋อเป็นเหล็กธรรมดานะครับผม
ครับก็คือเหล็กถูกกับเหล็กนะครับต่อ กรณีที่จะระบีแห้ง
สวัสดีครับจาระบีหัวต้องเติม เท่าไหร่ครับ
จระบีหัว เติม2 ปีก็ได้ครับผม2 ปี1 ครั้งหรือว่า5 เดือนลูกค้าจะเช็ค1 ครั้งก็ได้เหมือนกันนะครับผมจระบี
โอเค
ใช้เบอร์ 2ครับผม
อ๋อครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าดูแลรักษา
ครับผม
ถ้าดูแล ที่ดีนะครับเครื่องก็อยู่กับเราอีกนานเลยนะครับผม ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจในส่วนของโมเดล GX435 หรือจะเป็นในส่วนของ 411 ในส่วนของค่ายแบรนด์ WASABI นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาทางร้าน iToolMart เลยนะครับผมในส่วนของ แบรนด์ WASABI นะครับไม่ได้มีแต่เครื่องตัดหญ้าเนาะมีในส่วนของเลื่อยโซ่ อุปกรณ์พ่นยานะครับมีเยอะเลยนะครับอยากให้พี่ๆหลายท่านนะครับเข้ามาลองดูสินค้าของแบรนด์ WASABI ในเว็บไซต์ iToolMart ก่อนนะครับหรือจะเข้ามาในที่สาขา iToolMart สาขาเชียงใหม่ได้นะครับผมหรือสาขานนทบุรีนะครับสามารถเข้ามารับชมทดลองใช้งานได้เลยนะครับ